สวัสดีพี่น้อง พ่อสุกจะมานั่งคอยยังอยู่นี่
เอาซื้อกบ
อืม
ซื้อกบไปพัดเพชรกินข้าวกันเด้อพี่น้อง สวัสดีครับผม
อยู่ใส่กบจะหาไปดูก่อน
กบอยู่เล่า
พาพี่น้องไปดูในในเล่า
ไปหลังบ้านเพิ่น
ไปทางใดเล่าเขาเพิ่นฮะ
พาเพิ่นไปดูนะ
เด้อพี่น้องบนเล่ากบเพิ่นขายพี่น้องเอ้ย พาพี่น้องมาดูก่อน นะเพิ่นเลี้ยงหลายเล่าได้พี่น้อง ไม่ตูนกะจ้าแต่สิเลี้ยงไปเลี้ยงจักเถื่อ ปลาโต ตัวขาวงามมาเลยเนาะลูกพี่
ฮะ
ตัวขาวงามมาเลยเนาะ
เออ
ปลาตัวสวยดีเลยจ้า
เรานี่ก็โตแล้วเนี่ยเรานี่
โอ้โถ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  ดูพี่น้องมีแต่กบข้างในน่ะนะสวยๆเลยน่ะนะ นะ พอสุกเพิ่นมาแวะซื้อกบเมื่อพัด เพิ่นคิดอยากกบพัดกบพี่น้องเอ้ย อ๋อตัว
ระเบียบดีเนาะ บนเต็น
อืมแม่นี่แห้งเตบเพบอยู่ <laughs>
ฮะ
ว้าแม่นี่แห้งเตบเพบอยู่นี่นะ อ่าตะ ลูกพี่ อันเขาเจ้าบริสั่งบ่หรือไปไหนนี่หรือว่าหรือว่าเขามาเอาอยู่
ตอนนี้เหตุการณ์มันเงียบ
เออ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  นั่นอบอบแล้วอบอบแล้ว
เมื่อมันร้องได้นี่
ป้าตัวใหญ่มาเริ่มเลย
เออตัวเพลงแล้ว
ป้าโถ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 
สองเราสามเรานี่โตหมดแล้ว
อ้าว
อ่าอ่าอ่า
เลย
จักบาทพวกพี่จักบาทไปสั่งนะแม่
อืมไม่เอาตังค์
อ๋อ
โอ้ยไม่ได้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 
เออไม่เอาไปเถอะ
ไม่เอาเลยไม่ ไม่เอาเลยไม่ได้นะเราเราไม่ซื้อนะ <laughs> เราไม่
เฮ้ยไม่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 ให้ไปกินบ้าง
เราไม่เอาเงินนะนะ อื
อืมไม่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 เอาไปเลย
ม ผมดูลูกพี่ว่ามาซื้อกบก็บอก
ไอ้นี่ผม ที่ว่ามันนั่นน่ะผมใส่นั่นไอ้ดังทับทิม
อ๋อ
อื
ที่ว่าเป็นแผลที่เท้าอะไรแบบนั้นเราป้องกันด้วยก่อน
ม อืมอืมอืม
แล้วมันฆ่าเชื้อด้วย
เออดีดี
ที่ว่าเหมือนกับที่ว่าตนใส่ในบ่อกุ้งนั่นแหละ
ครับ
อื
โอ้มันก็ร้องเหมือนกันเนาะ
ม
อืม
ฝนจะตกไหมนี่มันร้องกับฝน
อ๋อป้า
ฝนก็มาแพรบๆแบบนั้นแหละ
เอ้ยเมื่อคืนนี้ก็
เดี๋ยวก่อนนะ
ดีมาดูตัวนี้กันดิพี่
ร้อนร้อนอ่ะ
เดี๋ยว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 
มาดูตรงนี้อีกกัน ตัวนี้เอามาใหม่ใช่ไหมลูกพี่
ลืมเดี๋ยวว่าไอ้หายใจออกหรือเปล่า
พี่
เดี๋ยวนะเดี๋ยวก็ไปก็เสร็จ
มัวจะไปขายของ
เดี๋ยวมันจะสาย
ไม่เป็นไร อืม
ขอบคุณมากครับก็ไม่ค่อยได้แวะ
มาฮอดบ้านแล้วเด้อพี่น้อง ขี่รถก็ สั่นหยุดกล้องกะ ขออภัยหลายๆเด้อจ้า โอ้เดี๋ยวจะได้เก็บอันนี้มรดกไป ไว้เลยได้วันนี้เด้อ เก็บมรดกไปแล้วจะหน่อยนี่ เอาฮอดบ้านอะไรพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้ซะก่อนเนาะพี่น้องเนาะ ผมมีหยังหลายพาพี่น้องไปซื้อกบ แล้วก็ซื้อน้ำแพ็คมาไว้พี่น้องเอาให้กินจังหน่อย นี่ ฮอดบ้านฮอดซองเลยซื้อกบเพิ่นก็บ่เอาเงินซ้ำจ้ะแม่นซาดโหใหญ่อย่างนี้ก็ดี อืมสองสี่หกเจ็ดโตพุ่นน่ะปลาโต สามโตได้โลหนึ่งได้นี่พอสุก ตัวใหญ่ๆเลยพี่น้องอืม เอากลับก่อนฮอดบ้านเฮาแล้วเนาะ <laughs> สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนเด้อพี่น้องเด้อไปพบกันคลิปหน้าเนาะขอบคุณหลายๆเด้อจ้าสวัสดีค่ะ